สวัสดีค่ะมวลมิรักสโมสรฝึกการพูดเชียงรายที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ดีใจค่ะที่มีโอกาสได้มาทักทายกับทุกท่าน หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนเลยนะคะ กับหัวข้อที่บอกว่าคุณได้อะไรจากการมาสโมสรฝึกการพูดเชียงราย ตรงนี้ดิฉันอยากพูดมากๆเลยค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2553 วันแรกที่ดิฉันได้เข้ามาสโมสรฝึกการพูดเชียงราย โดยการแนะนำของอาจารย์ดร.เดชศักดิ์สุริยะนะคะ จริงๆแล้วดิฉันมีความใฝ่ฝัน อยากจะเป็นนักพูด อยากเป็นนักพูดที่เก่ง อยากเป็นนักจัดรายการวิทยุที่เก่งเงี้ยนะคะ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่ขี้อาย ไม่กล้าพูด ต่อหน้าที่ชุมชนที่เราพูดอะไรไม่ออกค่ะ วันนั้นมาครั้งแรกเนี่ยที่ได้ขึ้น ไปพูดบนเวทีนะคะ ดิฉันพูดไม่ได้นะคะ มันสั่น พูดไม่เป็นภาษาเลยค่ะ แต่พอมาถึงวันนี้นะคะ10 ปีที่ผ่านมา ดิฉันได้อะไรเยอะแยะมากมายค่ะ จากการมาสโมสรฝึกการพูดเชียงราย หนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของความกล้าแสดงออกนะคะ ตอนนี้เราไปที่ไหนเราไม่อายใครแล้ว แล้วเราก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ในเมื่อเรา รู้หลักในการพูดนะคะ รู้ในเรื่องของภาษา นะ การวางตัวบุคลิกภาพที่ดี เราได้เรียนรู้ทุกอย่างจากสโมสรฝึกการพูดเชียงรายแล้วเหมือนกับว่าเราเรียนจบ มหาวิทยาลัยการพูดที่สุดยอดที่สุดแล้วอะค่ะทำให้เราไปที่ไหนเราไม่อายใครเลยนะคะ มันก็ต่อยอดให้เราได้อยู่ในสังคม โดยที่เราไม่เป็นสองรองใครค่ะ ก็จากการที่เรากล้าแสดงออกนะคะ ก็ทำให้เราได้ รับโอกาสทางสังคมค่ะ เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาดิฉันก็ได้รับโอกาส ให้เป็นนายกสโมสรฝึกการพูดเชียงรายนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2560 แล้วก็ 2561 2 ปีค่ะ โอ้โห ก็เป็นอะไรที่เราได้เลยมากมายค่ะ ได้ฝึกการเป็นผู้นำ เป็นผู้นำที่ดี เป็นยังไง ต้องรู้จักเสียสละ ต้องเป็นผู้นำที่นำใจคนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการที่จะต้องไป ติดต่อสื่อสารกับองค์กรอื่นๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะดิฉันก็ได้เป็นรองประธานชมรมคนดีศรีเชียงรายด้วย ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณสโมสรฝึกการพูดเชียงรายค่ะ ที่เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนดิฉันจากนางอาย อยู่แต่บ้านพูดกับ คนเยอะๆพูดไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวนี้เราเป็นคนใหม่ที่กล้าพูดมากขึ้นค่ะ ต้องขอบคุณสโมสรฝึกการพูดเชียงรายมากๆ และขอบคุณสังคมศิษย์มิตรครูนะคะ ที่อบอุ่น ที่เราจะหาสังคมแบบนี้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในโลกใบนี้ ดิฉันกล้าพูดได้เลยค่ะ ว่าที่นี่ที่เดียวค่ะ สังคมศิษย์มิตรครูสโมสรฝึกการพูดเชียงราย